คนมื้อนี้เจสิมารีวิวอาหารญี่ปุ่นเนาะซูมเข้ามาใกล้ๆซูมเข้ามาใกล้ๆอันนี้คือ
แซลมอนซาชิมิ
แซลมอนซาชิมิบวกกับไข่ปลาคาเวียร์บวกกับไข่ปลาคาเวียร์ อันนี้เป็น
เป็นวากิวค่ะ
วากิว
แล้วก็มี มิโซะซุป
เปิดบ่ได้
ฮอตพอน
อุ
นี่เป็นเซตนะคะ
้ย
มาด้วยสลัด
เห็นหน้าฉันไหม บอกรสชาติด้วยนะ หายแล้วนะเนี่ย
ซาชิมิแซลมอนนะคะ with คาเวียร์ค่ะ
โอเค
ยำ
เป็นไงคะ คุณกลืนก่อนสิ
ปกติไม่กินปลาดิบนะคะ แต่ว่านี่อร่อย fresh ดี
โอเค โอเค อืม อร่อยไหมคะคุณผู้ชม แก้หนาวได้ไหมคะ?